เกิดมา มีความสุข และ มีคุณค่าประโยชน์ ก็พอแล้ว ผู้ไม่ได้ศึกษา ก็จะไม่รู้จักความสุข ที่ประเสริฐ จะทราบแต่เพียงความสุขที่เป็นโลกิยะ เป็นความสุข ที่ประกอบไปด้วยอามิตร และเป็นความสุขที่เป็นธาตุของโลกธรรมอยู่นานับกับการ ความสุขเช่นนั้น ยังไม่ประเสริฐเลย ยังมีความสุข ที่ไม่เป็นธาตุ ของอันใดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นธาตุโลกธรรม หรือแม้แต่ธาตุอัตตาตัวตน ก็ไม่เป็นทั้งสิ้น ความสุขเช่นนี้แหละ เป็นความสุขที่ประเสริฐยิ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พึงค้นพบ ผู้ที่ได้ศึกษาปฏิบัติตามทางพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามา อย่างถูกต้องแล้ว จะเป็นคนที่ มีบุญกิริยาวัตถุครบ มีคุณค่าประโยชน์ในตน เป็นผู้ขยันหมั่นเพียร สร้างสรรค์ เสียสละ สมบูรณ์ และ เป็นผู้มีสุขที่สุด ในโลก ด้วยความสะอาดสว่างสงบสุภาพสมรรถนะ สามัคคี ที่มีได้ก็เพราะ จิตของตนนั้น มีความบริสุทธิ์แข็งแรงกล้าหาญ ตรงตามพระพุทธเจ้าพาเป็นถูกต้องจริง เมื่อคนผู้นั้นยังไม่ตายหมดลมหายใจไป ก็เป็นสิ่งที่เหลืออยู่ที่ต้องเป็นไป เป็นบุญกิริยาวัตถุตามสภาพที่ยังมีอยู่จริง ที่มีจริงอยู่ ที่ยังมีจริงอยู่ของคนดีคนประเสริฐ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ก็เท่านั้น บุคคลที่ไม่ใช่ผู้อุคติตัญญูหรือไม่ใช่ผู้ วิปจิตตัญญู แม้จะเข้าใจได้แล้วตามที่ได้สาธยายมาออกปานนี้ รู้ชัดรู้แจ้งถูกต้องแล้ว มันก็ยังเหลือธรรมชาติของกิเลสอยู่ในตัวคนผู้เข้าใจได้แล้วนั้นๆที่ยังพาให้ทำผิดๆอยู่ ยังดับธรรมชาติของกิเลสลงไม่ได้ทันทีนั้น ก็อีกนักกว่านัก ความอร่อยในกามในโลกียสุขในภวราคะต่างๆซึ่งเป็นสักกายะเป็นตัวสภาพที่ต้องละต้องล้างต้องดับให้สนิท ก็เป็นตัวตนขั้นต้น ขั้นกลางที่ซับซ้อนนักหนา ซึ่งจะต้องภาคเพียรดับให้ได้ก่อนจริง จึงจะขึ้นสู่ตัวตนของสภาพสูงตามจริง แล้วจึงจะเป็นความอร่อย ในความดีความประเสริฐ ในความสงบ ซึ่งเป็นอัตตา วงเล็บเปิดตัวตนขั้นละเอียดกว่าสักกายะวงเล็บปิด เป็นอุปเป็นอรูปราคะเป็นมานะสังโยชน์ ที่ยังมีความหยาบ กลางละเอียด ซ้อนชั้นซ่อนเชิงอยู่ในตัวตนของมันเองอีกสุขุมยิ่งนักกว่านัก อยู่ในระดับภวตัณหา และสูงสุดอีกคือหรือสูงสุดอีกถึงขั้นวิภวตัณหานั่นเทียว ถ้าไม่ปล่อยวางสภาวะความอร่อยขั้นกาม ขั้นต่ำหยาบนั้นๆมาได้จริงก่อน แล้วจะมีความอร่อยกับสภาวะที่สูงขึ้นจริงเหล่านี้มาจากไหน ความอร่อยซึ่งที่แท้ตามปรมัตถสัจจะมันก็คือของเหม็นหรือของคาวหรือ รสนิยมที่สัตวโลกยังต้องวนเวียนเสพอยู่ ความอร่อยเหล่านี้แลที่ผู้ไม่รู้ตัวว่าตัวยังติดตอมอยู่ในรสนิยมโลก ซึ่งจะต้องเรียนรู้ตัวกิเลสของตน และมีมากขั้นมากเชิงซับซ้อนจริงดังอธิบายมาคร่าวๆก็จะต้องล้างต้องละให้หลุดพ้นจากธรรมชาติของกิเลส ไม่ให้เกิดไม่ให้มีในจิตให้ได้จริงๆต้องอยู่เหนืออำนาจมันให้ได้เป็นเบื้องต้นทำกลางบั้นปลายให้งามพร้อมไม่ลักลั่น และดับความอร่อยในวงเล็บอัสสาทะจนถึงก้นบึ้งของตัวตนของกิเลสให้สูญสิ้นตายสนิททุกขั้น มีชั้นมีระดับซับซ้อน ชนิดที่รู้เห็นของจริงสภาวะจริงได้จริงเป็นจริง กระทั่งไม่มีตัวตนของรสนิยม ไม่มีตัวตนของกิเลสละเอียดสุดนั้นๆอย่างสะอาดสนิท ถูกขั้นถูกตอน มิใช่สะอาดเพียงแค่รู้สึกเบาว่างได้แบบตื้นๆเขินๆจึงจะพ้น มิจฉาทิฏฐิเป็นเบื้องต้น โดยมีสภาวะอนิจจัง ให้ผู้พ้นนั้นๆเห็นความเป็น คือเห็นความอร่อยนั้นๆเป็นสภาวะที่ไม่เที่ยง เกิดความรู้สึกสภาวะที่เป็นเช่นนั้นจริงๆนั้นกันแท้ๆจึงจะถือว่าพ้นมิจฉาทิฏฐิ นี่ขั้นต้น ในวงเล็บพระไตรปิฎกเล่มสิบแปดข้อสองร้อยห้าสิบสี่ แล้วจึงจะพ้นสักกายทิฏฐิ โดยมีสภาวะทุกข์ปรากฏให้ผู้พ้นนั้นสัมผัสชัดแจ้ง คือเห็นความอร่อยนั้นๆเป็นความลำบากในวงเล็บทุกข์ เห็นถึงเหตุของทุกข์ของความลำบาก และแล้วจึงมีวิธีการปฏิบัติประพฤติเพื่อดับทำลายเหตุของทุกข์นั้นๆให้ลดลงให้จางคลายให้เบาบางได้ จึงจะถือว่าพ้นสักกายทิฏฐิ อย่างมีสภาวะเป็นจริงเห็นจริงในตัวเรา นะพระไตรปิฎกเล่มเดียวกันข้อสองร้อยห้าสิบห้า จนดับสนิท จนตายสูญสิ้น นั่นจึงจะเป็นสภาพพ้นอัตตานุทิฏฐิ ชนิดที่มีสภาวะอนัตตาปรากฏ ให้พูดถึงขีดถึงขั้นนั้นๆได้เห็น ได้สัมผัสสภาวะกันจริงๆแท้ๆ กล่าวคือ เห็นความอร่อยโดยเฉพาะเห็นเหตุของทุกข์นั้นๆไม่มีสภาวะแล้ว ไม่มีตัวตนของความอร่อยไม่มีตัวตนของเหตุของทุกข์นั้นๆแล้วในจิตชนิดเที่ยงแท้ มันมีขั้นมีตอนกันจริงๆมีสภาวะของจริง ต้องเห็นของจริงนั้นๆถูกต้องจริงเป็นจริง พระไตรปิฎกเล่มเดียวกันข้อสองร้อยห้าสิบหก หรือคือตัวตนของของเหม็นได้ถูกดับสนิทตายสูญสิ้นแล้วในเรา มีรอบแต่ละรอบ มีขั้นเป็นโสดาบันสกิทาคามีอนาคามี อรหันต์ไปตามขั้นตามลำดับ หรือตัวตนของของคาวในวงเล็บโลกีได้ถูกดับสนิทตายสูญสิ้นแล้วจากเราไม่สับสน ไม่หกเขมรหลงหัวหลงหลงหาง หรือตัวตนของรสนิยมแต่ละโลกอันมีอบายโลกกามโลกภวะโลกวิภวะโลก ต่างก็ได้ถูกดับสนิท ตายสูญสิ้นจากเราแล้วทุกๆโลก แม้เราจะเป็นบัวใต้น้ำเป็นบุคคลผู้เนยยะ จะอยู่ใต้น้ำลึกแค่ไหนอย่างไร ก็ต้องพึงภาคเพียร ละมิจฉาทิฏฐิให้ได้ จนแจ้งชัดในความเป็นอนิจจัง ที่เป็นสภาวะมรรคผลจริงๆโดยมีสัมผัสด้วยทวารทั้งหก เป็นปัจจัย ไม่ใช่รู้แจ้งในอนิจจังเพียงสมเหตุสมผลเพียงรู้อย่างตรรกศาสตร์ แล้วจึงฝึกฝน จนละสักกายทิฏฐิให้ได้ กระทั่งแจ้งชัดในความเป็นทุกข์ โดยมีสัมผัสด้วยทวารทั้งหกเป็นปัจจัย และต้องละอัตตานุทิฏฐิให้ได้ จนแจ้งชัดในความเป็นอนัตตา โดยมีสัมผัสด้วยทวารทั้งหกเป็นปัจจัย วงเล็บเปิดพระไตรปิฎกเล่มสิบแปดข้อสองร้อยห้าสิบสี่ถึงสองร้อยห้าสิบหกวงเล็บปิด ให้เกิดมรรคเกิดผลจริงให้ได้ ให้มีการเกิดในชาติของการเกิดตายทางจิตนั่นเอง จึงจะชื่อว่าเป็นปรมัตถธรรม เป็นการเกิดมรรคผลแท้ คือกิเลสตายลงแท้ๆละได้จริง มีขั้นมีตอนเป็นขั้นเป็นตอน ตามพระสูตรตามหลักฐานของมิจฉาทิฏฐิสักกายทิฏฐิอัตตานุทิฏฐิแท้ๆจริงๆคืออันเดิมเลยแหละเล่มสิบแปดข้อสองร้อยห้าสิบสี่ถึงสองร้อยห้าสิบหก มีสภาวะเกิดจริงตายจริงบรรลุธรรมสมควรแก่ธรรมแต่ละบุคคลตามบุญบารมีจริงของผู้ภาคเพียรจริงนั้นๆได้ขั้นแค่ใดก็ขั้นแค่นั้นของผู้นั้นผู้นั้น เมื่อมีการดับกิเลสได้แท้ มีการเกิดของมรรคผลจริงเกิดในชาติของจิตเจตสิกของผู้ใดจริง ผู้นั้นก็ชื่อว่า ในชาตินี้ได้เกิดเป็นพระอริยะแล้วแน่แท้ ไม่เป็นโมฆะบุรุษไม่สูญเปล่า แม้จะตายสิ้นลมลงไปในขณะใดก็ตาม หลังจากมีการเกิดมรรคผลในจิตผู้นั้นแล้วจริง ก็ชื่อว่าไม่ใช่บุคคลผู้ปทปรมะแล้วจริง ผู้ใดนี่จะยิ่งใหญ่อย่างไรจะรวยลาภรวยยศจะได้เป็นเจ้าเป็นนายจะมีอำนาจบาตรใหญ่ จะสมในโลกียสุขหลากหลายขนาดไหนก็ตามในโลกนี้ ถ้าไม่ได้ปฏิบัติธรรม จนมีมรรคมีผลก็คือโมฆะบุรุษ นอกจากโมฆะบุรุษคือเป็นบุรุษที่เกิดมาสูญเปล่าเสียชาติเกิด ยังแถม ได้กิเลสได้บาป เพราะฉะนั้นพระเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ในพระไตรปิฎกยืนยันไว้ชัดๆว่า คนเนี่ย ที่เกิดมาเป็นคนแล้วเนี่ยตายจากคนไปแล้วจะได้กลับมาเกิดเป็นคนอีกนั้นน้อยนัก น้อยกว่าน้อยนักส่วนมากไม่ได้เกิดมาเป็นคนอีกตกนรกเป็นสัตว์นรกเดรัจฉานเป็นอะไรไปพวกนั้นน่ะ มากกว่ามากนะเพราะปทัปปรมะนั่นเองเพราะไม่ได้ปฏิบัติธรรมมีมรรคมีผลอะไร เพราะถ้าผู้ใดได้ปฏิบัติธรรมะจริงๆจนรู้มรรครู้ผลจริง สามารถที่จะ รู้ความยากความลำบากในการปฏิบัติธรรม จะได้ธรรมะไปในขั้นแต่ละขั้นแต่ละตอนรู้ว่ากิเลสของตนน่ะมันมีเท่าไหร่มันมากขนาดไหนปฏิบัติไปแล้วแล้วก็ แม่กว่าจะได้ ได้แล้วก็จะเลื่อน ชั้นเลื่อนขั้นให้มันสูงขึ้นให้มันเพิ่มภูมิขึ้นไปอีกมันก็ยากแสนยาก ผู้ที่ได้มรรคได้ผลจริงๆรู้ว่าการได้มรรคผลเป็นจริงอย่างไรอย่างไรนั่นแหละถึงจะรู้แล้วก็รู้อย่างชัดเจนว่าโลกียะเป็นอย่างไรโลกุตระเป็นอย่างไร พวกที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมปุถุชนเขาดิ้นรนแย่งลาภยศสรรเสริญโลกียสุขอร็ดอร่อยอยู่ไม่รู้จักสังวรระวัง หลงระเริงอยู่อย่างไม่รู้จะเห็นคนไม่รู้พวกนั้นเต็มบ้านเต็มเมือง แล้วเราจะรู้ว่าคนอย่างที่เราเราเป็นกันอย่างที่พวกที่ได้มรรคผลเป็นกันมันมีไม่เท่าไหร่หรอก มันเห็นชัดๆเลยจึงจะเชื่อว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสนั้นท่านไม่ได้ตรัสเล่นท่านไม่ได้ตรัสคู ท่านตรัสสัจธรรมท่านตรัสบอกความจริงว่าคนเกิดมาเป็นคนแล้วตายจากชาตินี้แล้วจะได้เกิดเป็นคนอีกนั้นน้อยกว่าน้อยนัก ส่วนมากตกนรก จะเห็นความจริงอันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นไม่ใช่เรื่องคู เป็นจริงๆเลยเห็นจริงๆส่วนขณะนี้เนี่ยมันยุคที่ยังมีศาสนาได้นะพวกเราก็ยังสามารถที่จะศึกษาและยังจะสามารถสร้างกลุ่มสร้างหมู่เป็นคณะเป็นมวล ศาสนาพุทธยังไม่สูญสิ้นสักประมาณ ห้าพัน ปีจะค่อยหมดฤทธิ์หมดแรงของศาสนาพุทธนี่มันก็อีกตั้ง สองพัน กว่าปี มันจึงจะมีเนื้อหาอะไรไปอีก นะมันจึงมีเนื้อมีตัวจึงมีผู้ที่เป็นไปได้นะสามารถที่จะปฏิบัติธรรม บรรลุผลบรรลุมรรค เดินทางเข้ามรรคผลอะไรเห็นได้อย่างพวกเรานี่เป็นไปได้เห็นได้ชัดเจน